ลูก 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 ลูกแม่ ลูกแม่ มาอยู่นี่นี่เองอะลูก แม่หาตั้งนาน ไป
พี่เป็นใครเหรอคะ
แม่ไง แม่หนูไงจำไม่ได้เหรอ เรากลับบ้านกันนะ
พี่ไม่ใช่แม่หนู หนูไม่ไป
นี่แม่ไง แม่ไงลูก จำแม่ไม่ได้เหรอไปเรากลับบ้านกันนะเราไปเล่นตุ๊กตากันนะลูก
หนูไม่ไป
ไปสิลูก เรากลับบ้านกันนะ
ช่วยหนูหน่อยใครก็ได้ช่วยหนูหน่อย
อย่าร้องลูก
ใครก็ได้ช่วยหนูหน่อย
อย่าร้องนะ
ใครก็ได้ช่วยหนูด้วย
อย่าร้องลูก
เตยหอม เตยหอม เตยหอมไปไหนอะลูกเตยหอม เตยหอม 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 เตยหอมไปไหนอะลูก เตยหอม โอ๊ยเตยหอม เตยหอม
ผมว่าตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรครับจ่าได้ครับเดี๋ยวเราไปตรวจอีกเขตกันดีกว่า
เตยหอม เตยหอม
คุณครับ ขอโทษนะครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอายุประมาณ9 ขวบวิ่งผ่านมาแถวนี้บ้างไหมคะ
ไม่เห็นเลยนะครับจ่าเห็นบ้างไหม ไม่เห็นครับ
โอ๊ยไปไหนเนี่ยเตยหอม
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่าไหมครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพวกผมจะช่วยหาอีกแรงหนึ่ง
โอ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะช่วยหน่อยนะคะเตยหอมค่ะเตยหอมเตยหอม
ไปครับจ่า
ไปหนูไปหนู
เล่นด้วยกันนะ
ไปหนู
เงียบ หนูหิวไหม หิวไหมลูกหิวไหม
หนูไม่หิว หนูจะกลับบ้านหนูจะไปหาแม่
นี่ไงแม่อยู่นี่ไงลูก แม่หนูอยู่นี่ไง จะไปไหน อย่าดื้อนะ ถ้าดื้อแม่จะตีแม่จะตีแม่จะตี
อย่าตีหนูเลยหนูจะไม่ดื้อแล้ว
ดีมากลูก หนูหิวไหมหิวไหมลูก
ไม่หิวค่ะ
ไม่ได้ต้องกิน รอแม่ตรงนี้ มานี่
จะทำอะไรหนู
เงียบไม่ต้องพูดมาก รอแม่ตรงนี้นะลูกเดี๋ยวแม่กลับมานะลูกนะ
เตยหอม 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 นี่มันรองเท้าเตยหอมค่ะ มีใครทำอะไรลูกฉันหรือเปล่าคะเนี่ย ช่วยด้วยนะคะ
คุณพี่ครับ
ช่วยหน่อยนะคะ
ผมว่าคุณพี่ใจเย็นก่อนนะครับพวกผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเดี๋ยวพวกผมจะช่วยหาอย่างเต็มที่เลยครับ
จริงหรือเปล่าคะ ช่วยหน่อยนะคะช่วยด้วยนะคะ
ผมว่าตอนนี้เรามาถูกทางแล้วล่ะครับ เราไปหากันต่อดีกว่า
ค่ะ
ผู้กองครับ ผู้กองจำเรื่องที่ผู้หญิงที่สติไม่ดีเพราะเสียลูกสาวไปได้ไหมครับ
จำได้สิครับจ่ามีอะไรหรือเปล่าครับ
หรือว่าผู้หญิงสติไม่ดีคนนั้นจะจับเด็กไป
แต่ผมก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าผู้หญิงสติไม่ดีคนนั้นน่ะจะชอบจับเด็กคนอื่นไปเป็นลูกของตัวเอง
ตายแล้วแล้วเขาจะทำอะไรลูกฉันหรือเปล่าคะ
คุณพี่ใจเย็นๆก่อนนะครับ คือว่ามันเป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะครับ เราอย่าเพิ่งตีโพยตีพายเรื่องนี้ไปจะดีกว่า ผมว่าเราควรรีบหาตัวเลยก่อนนะครับก่อนมันจะค่ำมืด
ไปค่ะไปค่ะเตยหอมเตยหอม
ไปครับ
แม่มาแล้วนะลูกนะกินข้าวกันนะลูกกินข้าวกัน มากินสิ รออะไร
มันกินได้ด้วยเหรอคะ
กินได้สิลูก มาเร็วมากินกัน
หนูไม่อยากกิน
ก็บอกให้กินไง กินสิ
เตยหอม เตยหอมอยู่ไหนลูกเตยหอมเตยหอมอยู่ไหน
แม่คะ
หอม
เตยหอมอยู่นี่ค่ะ
เงียบ
เตยหอมอยู่นี่ค่ะ
ก็บอกให้เงียบไง
นั่นเสียงเตยหอมนี่ เตยหอมแม่อยู่นี่
เงียบๆก่อนนะครับคุณพี่ ถ้าเกิดว่าลูกคุณพี่โดนจับตัวไปจริงๆเนี่ย เขาอาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะครับถ้าเราส่งเสียง
ทำไงดีคะคุณ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวคุณพี่รอผมตรงนี้เดี๋ยวพวกผมจะจัดการเอง
ได้ค่ะ
ไปครับจ่าเรียกกำลังเสริมด้วย
ได้ครับ
พี่จะทำอะไรหนูคะ
ไปซ่อนมีคนจะมาพาตัวหนูไป มาสิมาสิ มาสิ
จ่าครับงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจ่ากับผมอะแยกกันตามหาแล้วถ้ามีอะไรเนี่ย วิทยุเข้ามาได้เลย
ได้ครับผู้กอง
ฝากทีนะครับเดี๋ยวผมจะไปทางนี้ หยุดนะ นี่คุณจะพาเด็กไปไหนอ่ะ
อย่ามายุ่ง
ปล่อยเด็กนะครับเด็กไม่ใช่ลูกคุณ
นี่มันลูกฉัน แกจะมาขโมยลูกฉันใช่ไหม
คุณฟังผมนะครับเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของคุณ
โกหก ฉันเคยโดนขโมยลูกไปแล้วครั้งหนึ่ง ฉันจะไม่ยอมเสียลูกไปอีก
ใจเย็นก่อนนะครับผมว่าคุณวางมีดลงก่อนดีกว่า คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้จะพาคุณกับลูกไปไหนนะครับ ผมแค่จะพาคุณกับลูกเนี่ย ไปหาบ้านหลังใหม่ ที่มันสวย ที่มันน่าอยู่กว่านี้
จริงเหรอ บ้านสวย บ้านสวยอะบ้านสวยอะลูก บ้านสวยลูก บ้านสวย
แต่ว่าตอนนี้ คุณวางมีดลงก่อนนะครับเดี๋ยวลูกคุณจะเป็นอันตรายเอานะ วางมีดลงก่อน
อันตรายเหรอ
ใช่ครับ
อันตราย อันตรายเนาะ แกจะมาหลอกฉันเหรอ
ขอรถโรงพยาบาลด่วน
เตยหอม เตยหอมเป็นอะไรไหมลูก
ไม่เป็นอะไรค่ะ
ปองครับ คุณแม่กับลูกสาวที่เราช่วยไว้เขามาเยี่ยมแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างคะผู้กอง
ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วครับยังดีนะครับที่ไม่โดนจุดสำคัญ
ดีแล้วล่ะค่ะขอบคุณผู้กองมากเลยนะคะที่ช่วยฉันกับลูกไว้อะถ้าไม่ได้พวกคุณอะเราคงแย่แน่ๆเลย เตยหอมขอบคุณนะผู้กองสิลูก
ขอบคุณค่ะคุณนะผู้กอง
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับมันเป็นหน้าที่ที่พวกผมต้องทำอยู่แล้ว จากการ
ครับ
ว่าแต่ ผู้หญิงคนนั้นนะครับเขาเป็นยังไงบ้าง
ส่งไปบำบัดที่โรงพยาบาลแล้วครับ
จะว่าไป เขาก็น่าสงสารนะครับ การที่เขาต้องสูญเสียลูกเขาไปอ่ะ ก็เลยทำให้เขาต้องเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ จริงๆฉันไม่ได้โกรธเขาเลยนะคะ ออกจะเข้าใจด้วยซ้ำหัวอกของคนเป็นแม่ด้วยกัน
ผมก็เข้าใจเหมือนกันครับ ผมว่าถ้าผมหายดีแล้วเนี่ย ผมจะไปเยี่ยมเขาสักหน่อย
ถ้าผู้กองจะไปอ่ะฉันไปด้วยนะคะ
ได้สิครับ ผมคิดว่าเราควรให้เวลาเขาสักพักนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เขาเพิ่งเจอมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะส่งผลต่อสภาพจิตใจเขาอย่างมากเลย
ใช่ค่ะ เธอต้องการเวลาจริงๆนั่นแหละค่ะ
สวัสดีครับ
แกเอาลูกฉันไปไหน เอาลูกฉันคืนมานะ เอาลูกฉันคืนมาอย่าเข้ามา
ใจเย็นๆก่อนนะครับ
อย่าเข้ามานะ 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 อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
ใจเย็นๆก่อนนะคะ เราไม่ได้มาทำร้ายคุณเลยนะคะ วันนี้เรามาเยี่ยม เรามาหาคุณนะคะ
ลูกมา เอาลูกคืนมา
ไม่มีใครเอาลูกคุณไปไหนเลยนะคะ
ลูกอยู่ไหน
ต่อให้เขาไปไกลแสนไกลหรือว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน วันหนึ่งเขาต้องกลับมาหาแม่ ลูกคุณเขารักคุณมาก คุณรู้ไหมคะ
ลูกจะกลับมาเหรอ
กลับมาสิคะ ลูกคุณเขาอยากกลับมาหาคุณจะตาย
ลูกจะกลับมา นั่นไงลูกนั่นไงลูกอะ นั่นไงลูก นั่นไงลูกอยู่นั่นไง ลูก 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 ลูก